ที่นี่ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอินวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ต่อจาก คลิป เมื่อวันก่อนนะครับ เพราะว่ายัง นะครับนะ ไม่ทันสรุปนะครับนะพอดีลมพัดเสา ของ โทรศัพท์มือถือนะครับนะล้มไปก็เลยไม่ได้ ยังไม่ทันสรุป ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่า ผม จำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่าในเรื่องของการปฏิบัติธรรม นะครับอยู่กลางทุ่งกลางนา นะครับนะเพราะว่าจะต้องดูแลควายอยู่ทุกวันครับ ดังนั้นผมก็ จำเป็นที่จะต้อง ฝึกหัดดัดตน นะครับนะและก็ สอนตัวเองอยู่ตลอดว่าคนเรานั้น จะต้องพึ่งลำแข้งของตัวเอง เพื่อที่จะ เขาเรียกว่า จะต้อง ฝึก นะครับนะเขาเรียกว่านิสัยของตัวเอง นะครับนะ ให้ บรรลุวัตถุประสงค์นั่นก็คือในเรื่องของกำจัด โลภโกรธหลงครับ ดังนั้นวันนี้ข้อนำเสนอของกระผมนั้นก็จะได้สอดแทรกในเรื่องของ พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วยครับ ดังนั้นท่านที่อยากจะ บรรลุวัตถุประสงค์นั่นก็คือ ความ อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขนะครับได้อย่างยั่งยืนนั้น จะต้อง ฝึกหัดดัดตน นะครับนะละทิ้งนิสัยที่ไม่ดีของท่านเท่านั้นนะครับนะ ใครคนอื่นๆนะครับไม่สามารถที่จะ มา เขาเรียกว่า มาบังคับบัญชาให้ตัวท่านเอง ได้นะครับนอกจากตัวของท่านเองเท่านั้นที่จะต้อง ฝึกหัดดัดตนแล้วก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของนิสัยของท่านเท่านั้นนะครับนะที่จะประสบความสำเร็จครับ ดังคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะ ท่านได้บอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน นะครับ ไม่มีใครที่จะ มา สั่งสอนหรือมาบังคับบัญชาของท่านได้นะครับ ครับอันนี้เสียง นะครับนะฝน นะครับตกใส่สังกะสีนั้นอาจจะทำให้เสียงของกระผมนั้น ฟังไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่า ฝนวันนี้นะครับนะ ตก ตั้งแต่ตี 3มานะครับนะยันจนประมาณ นะครับเที่ยงกว่าๆถึงได้หยุดนี้ตอนเข้า ตอนเย็นนะครับนะ ก็จะเข้า5 โมงเย็นก็เริ่มมาอีกแล้วนะครับนะฝนปีนี้ก็รู้สึกว่า จะเริ่มมาไวอีกแล้วนะครับนะปีที่แล้วนั้นก็รู้สึกว่า มาตั้งแต่ เดือน 3เดือน 4นะครับนะ ก็ฤดูกาลนั้นก็อาจจะ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับนะเพราะว่าโลกของเรานั้น เขาเรียกว่าความสมดุลนั้นอาจจะ ไม่ เขาเรียกว่า ไม่สมดุลกันนะครับนะก็ถึง ฤดูกาลนั้น นะครับ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ว่า เป็นฤดูหนาวยังไม่หมดดี นะครับนะ ก็ฝนฟ้าฝนก็เริ่มมาแล้วครับ ดังนั้นผมก็อยากจะ ไม่ให้เสียเวลาท่านนะครับนะก็จะเน้นในเรื่องของการฝึกหัดดัดตน เขาเรียกว่า ดัดนิสัยของตัวเองนะครับนะ เช่นว่า คนเรานั้นมักจะติดยึดอยู่กับความสุขความสบาย นะครับนะ เมื่อติดยึดอยู่ นะครับนะ จะทำอะไรนั้นก็ท้อแท้ท้อถอย นะครับนะเขาเรียกว่า ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความอดทน นะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องฝึก ตัวเองเท่านั้นนะครับนะเช่นเรา ไม่ขยันเราก็ ฝึกให้ติดเป็นนิสัยเป็นคนขยันให้ได้นะครับ เช่นเรา ไม่ ฉลาดเราก็ต้อง ฝึก นะสังเกตนะครับนะแล้วก็ ตั้งคำถาม นะ ว่า แต่ละเหตุการณ์แต่ละ อย่างแต่ละคนนะครับนะเราก็ต้องสังเกตนะครับเป็นคนสังเกตเก่งนะครับนะ ท่านก็จะได้ มีประสบการณ์ครับ ดังนั้นในเรื่องของการฝึกหัดดัดตนนั้น นะครับพระพุทธเจ้านั้น กว่าจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้นะครับนะ ท่านก็ต้องฝึกหัดดัดตนนะครับอย่างหนัก นะครับถึง ได้บรรลุนะครับนะ เป็น พระพุทธเจ้าได้นะครับนะท่านก็ต้องฝึกอย่างหนักนะครับ อย่างตัวท่านเหมือนกันนะครับนะถ้าท่าน ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้ลุงบุญส่งด้วย ที่คน ยังไม่บรรลุ ในเรื่องของ ใช้ชีวิตประจำวันนะครับนะ ท่านก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองที่จะต้องฝึกหัด ดัดตัวเองนะครับนะให้ติดเป็นนิสัยให้ได้นะครับ ผมจึงเน้นอยู่ตลอดว่าคนเรานั้นที่จะฝึกหัดดัดตนได้เราจะต้องมีองค์ประกอบนั่นก็คือในเรื่องของเอาศีลห้านะครับนะมาเป็น ตัวองค์ประกอบนะครับนะที่ จะต้องละเว้นในเรื่องของศีล ที่พระพุทธเจ้าห้ามเอาไว้นะครับนะแล้วก็นำหลักธรรม นะครับของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเช่นอิทธิบาทสี่แล้วก็มีหลักธรรมอีกหลายๆนะครับหลักธรรมที่ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ สอนเอาไว้นะครับนะ ถ้าหากว่าเรา ดำเนินชีวิตนะครับนะยัง ลุ่มลุ่มดอนดอนหรือ ไม่ตรงตามที่ท่านมุ่งหวังเอาไว้นั่นก็คืออยู่ดีมีสุขนะครับนะมีฐานะที่ดีขึ้นนะครับนะแล้วก็มีเงินทองใช้ นะครับนะ โดยไม่ขาดมือนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับนะที่เราจะต้องสำรวจตัวของท่านเองนะครับ แล้วทำ อะไรนั้นเราก็อาชีพอะไรนั้นเราก็ต้องตั้งใจทำ เมื่อตั้งใจทำแล้วเราก็ต้อง พยายามอย่างที่สุดนะครับนะเพื่อที่จะอุดช่องโหว่ นะครับของ รายจ่ายนะครับเมื่อมีรายได้มาเท่าไหร่ เราจ่ายออกไปเท่าไหร่ นะครับเราต้องคำนวณและคำนึงอยู่ตลอดว่า ถ้าเรามีรายได้มาเราไม่เก็บ ออมไว้เลยนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ แต่ลุงบุญส่งนั้นก็น่าเห็นใจนะครับนะในช่วงนี้มันเป็นวิกฤต นะครับนะแต่เราก็ต้องปรับวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสให้ได้ที่จะต้องปรับปรุงตัวเองก็เรียกว่า ลด รายจ่ายนะครับนะพอท่านลดรายจ่ายได้ท่านก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่า จะไม่มากมายหรือ อาจจะ ยังไม่พอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันท่านก็ต้องฝึก นะครับนะอย่าผัดวันประกันพรุ่งครับ ในเมื่อพระพุทธเจ้านั้นบอกว่า เลิกงามยามดีไม่มีนะครับนะสำหรับพระพุทธเจ้าในเมื่อท่านคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจะเปลี่ยนฐานะของตัวเองจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของท่านเอง นั้นดีขึ้น ท่านต้องรีบเปลี่ยนแปลงนะครับนะตัวเองและตรวจสอบตัวเองนะ ทุกๆวันนะครับนะท่านก็จะได้ รู้ว่า ตัวเองนั้นมีข้อบกพร่องหรือมี มีอะไรบ้างที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ นี่คือในเรื่องของแนวคิดในวันนี้ที่จะให้ท่านได้ หันมาตรวจสอบตัวของท่านเองเท่านั้นนะครับนะผมถึง ให้ข้อคิดอยู่ตลอดว่าคนเรานั้น จะต้อง พึ่งตัวเองแล้วก็ฝึกหัดดัดตนของตัวเองเท่านั้นนะครับนะที่จะ พาท่านไปสู่ เขาเรียกว่า จุดมุ่งหมายที่ท่านหวังเอาไว้นั่นก็คือ อยู่ดีมีสุข มีฐานะ ที่ดีขึ้นและก็มีโอกาสร่ำรวยไปในโอกาส ต่อไปได้อย่างแน่นอนครับ อย่างเช่นว่ายกตัวอย่างอีกสักอย่างนะครับนะเช่นว่าเรานะครับนะ เป็นคน เขาเรียกว่าเป็นคนโกรธง่าย นะครับนะอันนี้ท่านก็ต้องบังคับในเรื่องของความโกรธ นะครับเปลี่ยนทันทีนะครับนะต้องฝึกนะครับฝึกแล้วก็ ทำอย่างต่อเนื่องนะครับทุกๆวัน นะครับนะว่าต่อไปนี้นะเราจะไม่โกรธ ค่อยๆฝึกค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนะไอ้ความโกรธนั้นก็จะเริ่ม นะครับหายไปแล้วก็ในสิ่งที่ ความไม่โกรธนะครับนะก็จะเข้ามาแทนที่นะครับนี่คือเราฝึก นะครับนะถ้าท่านลองคิดนะครับนะถ้าเรายังยึดความโกรธไว้เป็น เขาเรียกว่าเป็นห่วงนะครับนะผูกคอท่านอยู่ตลอด ไอ้ความโกรธตัวนี้นะครับนะท่านก็ลองสังเกตนะครับนะคนที่ บังคับตัวเองไม่ได้ ได้ยินอะไรมาก็โต้แย้งหรือถกเถียงนะครับนะ ก็มีโอกาสที่จะต้อง ผิดพลาดนั่นก็คือบังคับตัวเองไม่ได้ นะครับนะท่านก็จะต้องถูกในเรื่องของ ความโกรธนั้นครอบงำแล้วก็พาตัวท่านนั้นไปพบกับความ ทุกข์ความยากลำบากนะครับนะอย่างน้อยท่านก็ต้องไป มีคดีความหรือไป สู้นะครับนะกันในโรงในศาลอันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ดีแน่ครับ ดังนั้น ใครจะช่วยท่านได้นอกจากตัวท่านนะครับนะที่ระงับความโกรธแล้วก็ไม่โต้ตอบ นิ่งเสียดีกว่านี่คือวิธีการที่จะทำให้ตัวเรานั้นเดินสู่เป้าหมายได้ครับ นี่คือวิธีการที่เราจะต้องฝึกหัดดัดตนเอานิสัยดีๆเข้ามาใส่ตัวท่าน ท่านก็จะเริ่มมองเห็นแสงสว่างครับว่า ทุกเรื่องมันจบอยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้น นะครับนะ ไม่ว่าสิ่งไหนที่มัน ไม่ดีนิสัยที่ไม่ดีของเรา เราก็ต้องทำการเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับนะททท.ก็คือเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองทันที ผม ได้ ฝึกมาแล้วครับนะลุงบุญส่งนี้ใช้เวลาถึง10 กว่าปี แต่ก็ยังนะครับไม่หายขาดเลยนะครับในเรื่องของความโกรธ แต่ก็ต้องบังคับให้ได้ เพราะไอ้ความโกรธ นะครับนะความขี้เกียจ ความเขาเรียกว่าโลภโกรธหลงนะเราต้องพยายามลดละให้ได้นะครับนะถึงว่าวันนี้ ยังไม่ หายไปเราค่อย นะครับนะบังคับจิตใจของเราให้ได้ สักวันหนึ่งเราจะต้องเป็นบุคคลที่ มีทุกอย่างที่ท่าน ตั้งใจมุ่งหวังเอาไว้ได้อย่างแน่นอนครับ ที่พระพุทธเจ้าห้ามนั้นแน่นอนครับนะเพราะท่านมองเห็นแล้วว่า สิ่งไหนที่ท่านบอกว่าให้ละเว้น เราก็ต้องละเว้นครับนะถ้าเราไป หลงตามนะครับนะ ตามสังคมเขาเรียกว่าสังคมที่เขาถือว่า เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องนะครับนะท่านก็อาจจะหลงทางไปด้วย นะครับ พอหนักเข้านะครับนะเขาเรียกว่าดินพอกหางหมู ผลที่สุดท่านก็สลัดทิ้งยากครับ นี่คือแนวความคิดวันนี้ครับผมก็ขอฝากแนวความคิดนี้ไว้ นะก็สรุปว่าทุกอย่าง นะครับนะ เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับนะไม่ต้องรอฤกษ์งามยามดีครับ ในเมื่อท่าน คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแนวทางที่ดีได้ เราก็รีบ นะครับ จัดการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วอย่าผัดวันประกันพรุ่งครับ ผมเชื่อแน่ว่าท่านทำได้ครับ ถ้าท่านเชื่อว่าท่านสามารถทำได้ครับ ครับวันนี้ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับนะกดกระดิ่ง Subscribe ให้ลุงบุญส่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไป แล้วจะนำในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของหลักธรรมในเรื่องของ หลักต่างๆนะครับนะที่ ผมพอมีที่จะมี ความรู้อยู่บ้างนะครับนะก็จะมา แนะนำท่านแต่ไม่กล้าสอนท่านหรอกครับ ผมก็กำลังสอนตัวผมเองอยู่นะครับนะนี่คือแนวทางที่ผมได้ปฏิบัติมา ภายในระยะ 14 เข้าปีที่ 15 วันปีนี้นะครับนะ วันนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ